สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนะคะ วันวันพุธใช่ไหมคะ วันพุธที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่ ค่ะ สวัสดีนะคะ วัน ฝนตกนะคะ ฝนตกยาวนานตั้งแต่เมื่อคืนเลยทีเดียวนะคะ แต่ละพื้นที่พี่บ้านพี่พี่น้องๆฝนตกกันไหมคะ ที่เพชรบูรณ์นะคะ ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ แล้วก็ ตกตกนะคะ แล้วก็หยุดบ้างนะคะ เป็นเป็นบางช่วงนะ ให้ให้เราได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แต่ก็ตกอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ เช้าตรู่ก็นะคะ ตกอีกแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพนะคะของเราให้แข็งแรงนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแข็งแรง อาหารที่ดีมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนเพียงพอจัดเวลา ออกกำลังกายนะคะ จัดเวลาทำสมาธินะคะ จัดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานี่นะคะ ให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยหายไป บางคนบอกว่าหุยฝนตกไม่ได้ทำอันนั้นไม่ได้ทำอันนี้นะคะ เรามีอะไรที่ทำเยอะแยะมากมายนะคะ อาอาจจะสมมติว่าช่วงนี้ปิดเทอมเนาะลูกๆหลานๆปิดเทอมนะคะ ไม่ทำอะไรยิ่งฝนตกอีก ก็หาอะไรให้เขาทำค่ะ หาหนังสือมาอ่าน พากันจัดบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านก็ได้นะคะ คือเราทำอะไรได้ในในที่ที่เรายังออกไปไหนไม่ได้นะ ฝนตก <coughs> เราก็ทำนะคะ หรือว่าจะออกกำลังกายนะคะ เช้านี้ครูหนิงก็ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณ ห้า นาที สิบ นาที ยืดเหยียดให้ร่างกายของเรานะคะ มันผ่อนคลายค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะนะคะ ที่เราวางแผนไว้ในวันนี้นะคะ ก็ต้องทำตามแผนที่เราวางค่ะ จะฝนตกจะแดดออกจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราต้องได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดจริงไหมคะ หน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะคะทำอะไรนะคะ ต้องไปทำงานก็ไปนะคะ ไปทำงานทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ก็ให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ โฟกัสที่ความสุขนะคะ สนใจที่ความสุข สนใจข้อดีนะคะ อยากอยู่อย่างมีความสุขนะคะ รับโชคดีเงินเข้านะคะ เราก็ต้องสนใจแต่ความสุขค่ะ ความทุกข์มันก็มีเข้ามาเนาะ แต่ว่าเราไม่โฟกัสค่ะ ปล่อยวางนะคะ ไม่สนใจนะคะ อะไรที่เราแก้ไขได้นะคะ เราก็แก้ไขอะไรที่เราแก้ไขได้นะคะ เราก็ปล่อยวางนะคะ โฟกัสที่หน้าที่ของเรานะคะ โฟกัสที่ความสุขของเราว่าเราจะทำอะไรดีนะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันมันไม่ได้เป็นงานที่เรารัก มันไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนที่ตัวเรานี่ค่ะ สร้างความสุขนะคะ ภายในใจของเรานะคะ ยอมรับในสิ่งที่ เรามียอมรับในสิ่งที่เราเป็นยอมรับหน้าที่การงานของเรานะคะ อยากทำให้มันมีความสุขก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ สนใจข้อดีมองเห็นข้อดีในงานในหน้าที่ของเราที่เรารับผิดชอบค่ะมีอะไรในในในเป็นสิ่งที่ดีในนั้นนะคะก็ต้องมีใช่ไหมคะก็มีทั้งดีและไม่ดีนะคะข้อดีก็คือข้อที่เรา มีความสุขใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องที่เราพอใจไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะกับคนสภาพแวดล้อมค่ะก็มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะที่จะเลือกเจอแต่คนที่ถูกใจเรานะคะแม้กระทั่งตัวเรายังทำอะไรไม่ถูกใจเราเลยนับประสาอะไรกับคนอื่นนะคะมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะของคนนะคะที่มีตั้งหกจริตนะคะแล้วก็การเติบโตการเลี้ยงดูนะคะมันก็ส่งผลให้นิสัยนะคะใจคอของแต่ละคนต่างกันนะคะก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะนะคะอะไรที่เราไม่ไม่ชอบไม่ต้องไปสนใจค่ะสิ่งไหนที่เราไม่ชอบยิ่งไปสนใจนะคะมันก็ยิ่งเข้ามาหาเราจริงไหมคะอะไรที่เราชอบไม่พอใจนะคะก็มองเห็นสิ่งนั้นนะเป็นอากาศนะคะเรามีหน้าที่ทำงานก็ทำให้เต็มที่งานที่ต้องส่งงานที่ต้องเคลียร์นะคะงานที่ต้องไปติดต่อประสานงานนะคะก็ทำให้เต็มที่นะคะก็คือเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใครได้แต่สามารถเปลี่ยนที่ใจของเราได้ค่ะเปลี่ยนที่ใจของเรายอมรับนะคะแล้วก็ ขัดเกลานะคะกับสิ่งที่มันเข้ามาหาเราเนาะขัดเกลาว่าเราต้องทำสิ่งที่ดีนะคะตอบโต้ตอบแทนนะคะเวลาที่ใครพูดอะไรไม่ดีนะคะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปแก้ตัวค่ะสิ่งไหนที่นะคะมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะแล้วก็สิ่งไหนที่เราต้องปรับปรุงนะคะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองก็ต้องทำค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลงเราต้องพัฒนาตัวเองนะให้อยู่ได้นะคะกับโลกปัจจุบันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะวันนี้เสียงค่อนข้างจะดังเสียงฝนดังไหมคะได้ยินเสียงครูหนิงไหมคะก็พี่น้องๆน่าจะทำงานกันแล้วเนาะนะคะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ทำอะไรก็สำเร็จสมหวังนะคะอย่าคิดว่าจะมีวันพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะวันพรุ่งนี้ถ้านะคะมันมีอยู่ก็เป็นเรื่องดีเนาะแต่ถ้ามันไม่มีนะคะก็เราไม่สามารถรู้ได้นะคะ เราก็ทำวันนี้อะค่ะให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะอยากบอกรักใครขอบคุณใครนะคะขอโทษใครให้อภัยใครนะคะอยากมีเป้าหมายมีความฝันอะไรนะคะที่เราตั้งเป้าไว้นะคะก็ต้องเดิน ให้มันถึงไปให้ถึงเป้าหมายไปให้ถึงความสำเร็จนะคะไปให้ถึงเป้าหมายไปให้ถึงความสำเร็จที่เราตั้งไว้นะคะความสำเร็จนะคะของทุกคนก็คือความสุขนะคะฉะนั้นแล้วมีความสุขในทุกๆวันนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดหน้าที่ของเราทำให้ดีที่สุดนะคะอยู่นะคะกับข้อดีนะคะอย่าไปอยู่กับข้อไม่ดีนะคะวันนี้ครูหนิงแบ่งปันฟรีค่ะสามเคล็ดลับอยู่อย่างมีความสุขรับโชคเงินนะคะได้ยินเสียงไหมคะครูหนิงก็ แข่งกับเสียงฝนนะคะฝนตกหนักมากเลยทีเดียวนะคะก็ไม่ว่าจะ ฝนตกนะคะ หรือยังไงก็แล้วแต่หน้าที่ของเราต้องทำก็ต้องทำนะคะ ในทุกๆวันนะคะ หน้าที่ของครูหนิงนะคะ ก็ต้องมาเจอกับพี่ๆน้องๆทุกๆวันนะคะ ไม่ได้มีใครสั่งไม่ได้มีใครจ้างนะคะ แต่ใครจะจ้างครูหนิงอยากส่งค่ากาแฟอยากสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนิงผลิตผลงานต่อไป ก็สามารถสนับสนุนมาได้นะคะครูหนิงยินดีรับเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลนะคะ จากกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บัญชีอยู่ใต้นะคะ ลิงก์นี้นะคะ บัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทยนางสาววราภรณ์บัวภานะคะ ครูหนิงก็นะคะจะพูดไปเลยเนาะนะคะ แข่งกับเสียงฝนนี่แหละค่ะนะคะ ก็พอได้ยินอยู่เนาะ สามเคล็ดลับอยู่อย่างมีความสุขรับโชคเงินนะคะ ไลฟ์ประจำวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ข้อที่หนึ่งอยู่กับข้อดีนะคะ ข้อที่สองทำนี้ให้มีความสุขนะคะ ข้อที่สามยอมรับทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะ ก็ แค่เราคิดแบบนี้เราทำแบบนี้ได้นะคะ เราก็มีความสุขแล้วนะคะ การที่เราอยู่กับข้อดีนะคะ ก็คือพอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ ลองหาข้อดีของตัวเองสิคะ มีอะไรบ้าง อย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ข้อดีความสามารถนะคะ เรามีอะไรอยู่ในตัว มีหู มีตา มีจมูก มีปาก มีกาย มีนะคะ แขนขา มีสมองนะคะ มีเวลาเท่ากันนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อยู่กับข้อดีค่ะ อย่าอยู่กับข้อเสียนะคะ มันทำให้เราทุกข์ใจนะคะ แน่นอนมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อที่เราชอบใจไม่พอใจใช่ไหมคะ แต่เราโฟกัสสิ่งไหนนะคะ เราก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ ข้อดีของเรามีอะไรยอมรับพอใจนะคะ กับตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่พอใจมันก็ต้องยอมรับก่อนนะคะ ยอมรับได้คุณจะไปต่อคุณจะพัฒนาตัวเองได้ค่ะ ถ้ายอมรับไม่ได้ หูยไม่ชอบเลย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมงานต้องเป็นแบบนี้ ทำไมเงินเท่านี้ ทำไมมีหนี้ ทำไมครอบครัวเป็นแบบนี้นะคะ อยากทำให้มันดีขึ้น ก็ต้องนะคะพัฒนาตัวเองทำดีให้มันมากขึ้นนะคะ อยากมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ต้องขนขวายหาความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น พัฒนาตัวเองทำในสิ่งที่เริ่มต้นที่เราจะทำอะไรมันจะเติบโตไป มันก็อยู่ที่ความสุขใช่ไหมคะ กิจกรรมไหนที่เราทำแล้วมีความสุขทำให้เต็มที่ค่ะ ทำให้เต็มที่ ถ้างานที่เราทำนะคะ มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบ มันไม่มีความสุข คุณก็ต้องสร้างความสุขภายในใจของคุณให้มันเกิดขึ้น เออ ทำหน้าที่ให้มันดีที่สุด ให้มันเรียบร้อย ให้มันรวดเร็วนะคะ ให้เรียบร้อย ให้รวดเร็ว ให้ผ่านสบายนะคะ เราจะได้มีเวลาที่เหลืออยู่นะคะ มีเวลาได้พักผ่อน มีเวลาได้ออกกำลังกาย มีเวลาได้อ่านหนังสือนะคะ ทำงาน แปด ชั่วโมงเนาะ ทุกคนถ้าทำงานประจำก็จะทำงาน แปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใครจะทำ โอ ที ก็จะมากกว่านั้นนะคะ แต่ก็ต้องจัดสรรเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราให้บริหารให้มันสมดุลค่ะ อย่าให้เวลาใดเวลาหนึ่งไปกลืนกินเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ เวลา แปด ชั่วโมงทำงานก็ทำให้มันเต็มที่นะคะ เราจะได้ไม่มีงานที่ค้างค้างใช่ไหมคะ มีงานที่ค้างค้างหรือว่ามันมีงานที่ค้างค้างเราก็จะสามารถบริหารให้มันจบลงได้นะคะรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความสามารถนะคะแปดชั่วโมงทำงานนะเมื่อกี้ครูหนิงบอกว่าการที่บางคนเนาะ โอ้ยทำแบบไม่มีความสุขต้องไปทำงานนะคะไม่อยากทำไม่กระตือรือร้นไม่ขนขวายงานที่จะเสร็จภายในวันนั้นน่ะก็ไม่เสร็จก็ยืดเยื้อไปอีกนะคะแต่กับคนอีกคนนึงเนี่ยโอ้ยมีความกระตือรือร้นนะคะสร้างความสุขความเบิกบานใจนะคะจิตใจดีนะคะสดชื่นแจ่มใสนะคะไปทำงานนะคะไปทำงานก็ตรงต่อเวลานะคะทำงานก็โอ้โหทำด้วยความขยันแข็งแข็งเพราะว่าโฟกัสงานสนใจงานสนใจความรับผิดชอบที่เราต้องทำให้มันดีที่สุดผลออกมามันก็ดีใช่ไหมคะบางทีก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่เลยนะคะแปดชั่วโมงนะคะทำงานนะคะบางบางทีก็ใช้ได้นะคะ แป๊บเดียวนะคะเพราะว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานเพราะว่าทำงานด้วยความสุขนะคะทำงานเต็มที่เต็มความสามารถนะคะเวลากลับมาบ้านนะคะโอ้ยมีเวลาที่จะทำอะไร กิ <coughs> จกรรมในครอบครัวนะคะกินข้าวดูหนังฟังเพลงนะคะพูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบนะคะถามลูกซิว่าวันนี้ทำอะไรนะคะอ่านหนังสืออยากเรียนต่ออะไรหรือว่าก็คือต้องบริหารเวลาที่ที่เราต้องเวลาที่เราหลังจากที่เรากลับมาจากทำงานใช่ไหมคะอยู่กับครอบครัวบางคนอยู่คนเดียวนะคะก็จะมีอะไรที่ต้องทำละนะคะ เยอะนะคะ แต่ก็ต้องจบด้วย มีต้องมีกิจกรรมทำสมาธิทุกวันด้วยนะคะต้องมีกิจกรรมให้ตัวเองนะคะเป็นความสุขเป็นการพัฒนาตัวเองนะคะอาจจะเป็นการช่วงเวลาที่ได้อ่านหนังสือนะคะได้ดูหนังดูซีรีส์นะคะที่เราชอบเรานะคะสมเป็นเรื่องความสมหวังนะคะหรือว่า จัดเวลาทำสมาธิก่อนนอนนะคะหลังจากที่เราบริหารเวลาให้กับครอบครัวแล้วเนาะอันนี้นะคะเราก็จะมีความสุขเพราะว่าเราอยู่กับข้อดีเราโฟกัสนะคะเราสนใจกับสิ่งที่ดีที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็บริหารเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราให้มีประสิทธิภาพนะคะ ให้มันมีความสมดุลนั่นเองค่ะ ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะคะจนลืมออกกำลังกายจนลืมจนลืมครอบครัวนะคะจนลืมนะคะให้ความสุขตัวเองนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะฝนตกแดดออกความทุกข์ความเศร้าปัญหารุมเร้านะคะต่างๆก็ไม่ลืมที่จะให้ความสุขตัวเองนะคะความสุขจากตัวเราเองนะคะไม่ต้องไปรอนะคะว่าจะเกิดขึ้นจากใครนะคะความสุขจากตัวเราเองที่เรานะคะจัดเวลานะคะ ออกกำลังกายนะคะจัดเวลาอ่านหนังสือจัดเวลาจัดบ้านจัดเวลาทำอะไรที่เราต้องทำด้วยตัวเองกับสิ่งที่มีอยู่นะคะอันนี้ก็คือการที่เราได้ให้ความสุขตัวเองโดยที่ไม่หวังพึ่งสามีภรรยาลูกพ่อแม่พี่น้องนะคะไม่ต้องไปรอพึ่งความสุขจากเขานะคะทำด้วยตัวเราเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะทำวันนี้ให้มีความสุขนะคะหนิงก็พูดไปแล้วเนาะทำวันนี้ให้ดีที่สุดให้มีความสุขที่สุดนะคะหาความสุขในกิจกรรมในงานในหน้าที่ของเรานะคะที่เรารับผิดชอบอยู่หาความสุขให้เจอนะคะมันมีอยู่ในนั้นแหละนะคะมันไม่ได้อยู่กับปริมาณนะคะแต่มันอยู่นะคะในนั้นล่ะค่ะหาข้อดีหาความสุขให้เจอมันอยู่ในช่วงเวลาที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันนะคะ จงเก็บแต้มบุญจนเก็บเก็บแต้มความสุขนะคะความไม่ความไม่สุขความไม่ชอบใจหรือว่าความทุกข์ก็ต้องปล่อยวางนะคะให้อภัยยอมรับนะคะว่าสิ่งนี้ <coughs> สิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วแก้ไขอ่ะแก้ไขได้ก็แก้ไขแก้ไขไม่ได้นะคะก็ปล่อยวางให้อภัยไปซะนะคะเริ่มต้นใหม่ที่วันนี้นะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดตามแบบฉบับของเราตามสไตล์ของเรานะคะต่อไปข้อที่สามค่ะยอมรับทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะทุกอย่างในโลกใบนี้ไม่มีความแน่นอนใดๆเลยนะคะมีแต่ความไม่แน่นอนเกิดขึ้นฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเผชิญอยู่สิ่งที่เราพบอยู่นะคะเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ผ่านไปจะเป็นเรื่องนึงที่หายไปนะคะความสุขก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะความทุกข์ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะโฟกัสที่ความสุขนะคะโฟกัสที่ทำอะไรแล้วเรามีความสุขนะคะ เราก็จะได้ความสุขส่วนความทุกข์ที่เราต้องเผชิญอยู่นะคะมันก็ต้องมีแต่เราไม่สนใจไม่โฟกัสนะคะเพราะว่าถ้าสนใจโฟกัสมันจะอยู่กับเรานานนะคะปัญหาไหนที่เราแก้ไขไม่ได้นะคะก็เอาตัวเองออกจากปัญหา ถ้าเราไปอยู่ในปัญหานั้นนะคะมันจะตัวเรามันจะกลายเป็นตัวปัญหาทันทีนะคะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องรู้จักแยกแยะรู้จักใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตนะคะอันไหนควรสู้อันไหนควรยอมรับอันไหนควรปล่อยวางอันไหนควรให้อภัยนะคะเราก็ทำเราต้องแยกแยะค่ะเราต้องแยกแยะแล้วก็ทำตามที่ ที่เราต้องทำนะคะ ที่เราต้องทำทำให้ดีที่สุดนะคะครูหนิงเชื่อว่าคุณแยกแยะได้ว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำนะคะอันไหนควรทำแบบไหนนะคะอะไรที่มันจะเกิดผลดีเราก็ทำสิ่งนั้นนะคะเกิดผลดีทั้งตัวเราตัวเราไม่มีความทุกข์นะคะตัวเราได้รับความสุขคนอื่นนะคะได้รับความสุขนะคะเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็แบ่งปันนะคะไว้เพียงเท่านี้เนาะกับสามเคล็ดลับอยู่อย่างมีความสุขรับโชคเงินนะคะเวลาที่เราอยู่อย่างมีความสุขนะคะสมองเราได้พัฒนาค่ะไอเดียมันเกิดนะคะสติปัญญามาค่ะบริหารงานได้ประสบความสำเร็จบรรลุผลเป้าหมายนะคะสูงสุดที่คุณตั้งใจไว้นะคะความทุกข์มันไม่นำพาให้การเจริญเติบโตนะคะความรุ่งเรืองมันเกิดขึ้นนะคะแต่พลังความสุขนำนะคะซึ่งความสำเร็จนะคะ ฉะนั้นแล้วเติมความสุขเพิ่มกิจกรรมความสุขของตัวเองทุกวันนะคะ อะไรดีที่เราไม่เคยทำก็ทำซะนะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะคะ ที่เราเคยทำเราก็ควรละเว้นลดละเลิกให้มันได้นะคะ เพราะว่าความดีจะทำให้เรารุ่งเรือง ความดีจะทำให้เรามีความสุข ความดีจะเป็นเกราะคุ้มครองตัวเรานะคะ ให้พ้นทุกข์พ้นโรคภัยนะคะ พ้นอุปสรรคต่างๆนะคะ วันนี้ครูหนิงก็แบ่งปันเพียงเท่านี้เนาะ พอจะได้ไอเดียไหมคะ เพราะว่าครูหนิงแข่งกับเสียงฝน ครูหนิงว่ามัน ได้เท่านี้เนาะ เสียงครูหนิงก็ได้เท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้พี่น้องๆโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จดังใจที่เราปรารถนานะคะ ทำอะไรก็ทำให้เต็มที่เต็มความสามารถของเรานะคะ เรามีเวลาแค่วันนี้เพียงวันเดียวนะคะ พรุ่งนี้มันก็ไม่รู้ว่าจะมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นแล้วก็นะคะจงตั้งใจนะคะทำวันนี้นะคะ ให้เราได้ประโยชน์นะคะสูงสุดนะคะ ให้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำในสิ่งที่เราต้องการอยากให้มันเกิดขึ้น อยากบอกรักใครขอบคุณใครให้อภัยใครขอโทษใครนะคะ ก็ต้องรีบทำนะคะ ใช้ชีวิตไม่ติดค้างนะคะ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ได้มีชีวิตที่รุ่งเรืองเจริญเติบโตนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ก็นะคะพอจะได้ไอเดียเนาะก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะครูหนิงก็ใช้เคล็ดลับนี้แหละค่ะ ก็ทุกครั้งที่ครูหนิงนำมาแบ่งปันก็เป็นเคล็ดลับที่ครูหนิงใช้อยู่นะคะ ก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษมาแต่อย่างใดแต่นะคะ รู้ว่าอะไรดีนะคะ อะไรควรที่จะแบ่งปันกันนะคะ ก็ทำนะคะ ไม่รอคอยค่ะ ไม่รอความพร้อมนะคะ ไม่รอให้ฝนหยุดนะคะครูหนิงก็พูดในขณะที่ฝนหยุดฝนตกอยู่นี่ค่ะ ฝนตกแรงมากนะคะ ถ้าเรามีหน้าที่ทำอะไรนะคะ เราก็ทำทุกวันนะคะ หน้าที่เราต้องทำความดีนะคะ เราต้องทำบุญก็ต้องทำทุกวันเช่นเดียวกันค่ะ บุญวัตถุทาน ธรรมทาน อภัยทานก็ต้องทำทุกวันนะคะ ใครทำแล้วครูหนิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับกิจกรรมบุญกิจกรรมความดีที่คุณทำนะคะ การอนุโมทนาก็คือการเขาเรียกว่า ร่วมนะคะ ร่วมยินดีกับความดีนั้นใช่ไหมคะ เราก็เรายังทำอะไรไม่ได้นะคะ ใครทำดีใครทำบุญเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ถ้าเราพร้อมถึงทั้งปัจจัยนะคะ เวลาอะไรก็เราควรก็ควรที่จะร่วมนะคะ เพราะว่าการสร้างวัตถุทานก็เป็นการสร้างทานบารมีนะคะ สร้างเหตุแห่งความร่ำรวยนั่นเองค่ะ อยากร่ำรวยก็ต้องสร้างทานบารมีแห่งการให้วัตถุทานจะเป็นเงินข้าวของสิ่งของเงินทองปัจจัยสี่ที่ไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ เราทำเราก็ได้นะคะ ใครไม่ทำมันก็เรื่องของเขานะคะ มันเรื่องของเขาเนาะ ส่วนเราทำเราได้ดีแน่นอนค่ะ แล้วก็คิดดีพูดดีทำความดีนะคะ แม้ว่า ผลที่ดีจะไม่เกิดขึ้นกับเราวันนี้ก็อย่าย่อท้อนะคะความดีนะคะทำให้คุณได้รับผลที่ดีแน่นอนนะคะเมื่อถึงเวลานะคะมันก็ได้ในสิ่งที่คุณมุ่งหมายสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะวันนี้ใครชอบหัวข้อในวันนี้นะคะอยากสนับสนุนสื่ออยากเลี้ยงกาแฟครูหนิงนะคะอยากให้ขนมค่าขนมค่าน้ำค่ากาแฟนะคะค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนะคะค่านะคะเสื้อผ้าค่าเครื่องประดับนะคะก็สามารถสนับสนุนมาได้ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่ แปด แปด ธนาคารกสิกรไทยค่ะนางสาววราภรณ์บัวภานะคะก็สนับสนุนมาได้นะคะครูหนิงยินดีต้อนรับนะคะ ตลอดทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเงินทุก สกุลนะคะที่พี่ๆน้องๆจะส่งให้นะคะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะแล้วก็สงกรานต์นี้นะคะมีของขวัญของฝากให้กับคนที่คุณรักญาติผู้ใหญ่นะคะพี่น้องนะคะลูกหลานเหลนโหลนหรือยังคะครูหนิงแนะนำค่ะ ตอนนี้นะคะก็พูดเรื่องน้ำมันน้ำมันเหลืองไพรก่อนนะคะอันนี้เป็นน้ำมันเหลืองไพรที่ทำเองค่ะของคุณนะคะสามีของคุณหนิงเองนะคะเพจพลังสิริมงคลนะคะชื่อว่านะคะน้ำมันเหลืองไพรสิริมงคลค่ะเป็นของขวัญของฝากนะคะกลิ่นหอมชื่นใจนะคะ ทาก็ได้นะคะสูดดมก็ดีนะดีนะคะแล้วก็ พกพานะคะได้ง่ายนะคะอันนี้เป็นขวดลูกกิ้งนะคะสามสิบเก้าบาทนะคะอันนี้เป็นขวดนะคะใหญ่จะเป็นเป็นเปิดฝาแล้วก็หยดเอานะคะทาได้นะคะก็อันนี้เก้าสิบเก้าบาทนะคะสั่ง pre-order นะคะที่จะไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะก็มีค่าจัดส่งนะคะเริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะคะแล้วก็ ใครที่นะคะต้องการ อยากให้ขนมนะคะอยากให้ทองนะคะเป็นของฝากนะคะก็มีเช่นเดียวกันค่ะอันนี้นะคะที่ครูหนิงพูดถึงนะคะก็ขนมนะคะขนมทองเอกและก็เสน่ห์จันทร์นะคะทองเอกและเสน่ห์จันทร์ครูหนิงทำเองนะคะเก็บนะคะได้นานค่ะเพราะว่าเป็นขนมที่ นะคะ คือค่อนข้างที่จะแห้งนั่นเองนะคะเป็นความหมายดีด้วยนะคะแล้วก็อร่อยเหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากนะคะซื้อทองไปฝากญาติพี่น้องนะคะแพ็คนี้นะคะสิบห้าชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งถึงสอง แพ็คนะคะมีค่าจัดส่งนะคะเริ่มต้นที่ เท่าไหร่นะสี่สิบหรือห้าสิบนี่นะคะครูหนิงก็จำไม่ได้ต้องขออภัยนะคะก็นะคะสั่งมาได้นะคะ pre-order เช่นเดียวกันครูหนิงก็จะทำใหม่นะคะแล้วก็ส่งให้นะคะส่งทั่วประเทศเลยนะคะที่เห็นเป็นนะคะมีเป็นขั้วแบบนี้เรียกว่าขนมเสน่ห์จันทร์นะคะทานแล้วนะคะเรียกว่า ความเป็นสิริมงคลเนาะชื่อของเขานะคะทองเอกก็เป็นที่หนึ่งนะคะส่วนนะคะเสน่ห์จันทร์นะคะก็เป็นที่นะคะเรียกว่า มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ให้น่าเข้าหา มีเสน่ห์ที่จะได้รับโชคดีเงินฟ้าประทานผู้ใหญ่นะคะ อุ้มชูสนับสนุนนะคะ ก็เป็นความหมายที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยได้นะคะ สนใจแบบไหน inbox มาถามได้นะคะ pre-order นะคะ สามถึงห้า วันนะคะ เดี๋ยวครูหนิงทำให้ใหม่ก่อนส่งนะคะ โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากเรียนทำขนมกับครูหนิงก็ดูรายละเอียดในช่องสินค้าได้นะคะ มีทั้งคอร์ส วี ไอ พี นะคะ แล้วก็คอร์สเรียนออนไลน์ ชอบแบบไหนก็นะคะ ส่งสลิป inbox เข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อครูหนิงเป็นวิทยากรนะคะ ทั้งฟรีและไม่ฟรีก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขโฟกัสที่ความสุขโฟกัสที่ข้อดีนะคะ หาข้อดีของสิ่งนั้นแล้วอยู่กับข้อดีนะคะ มันจะทำให้เรามีกำลังใจนะคะ มีความหวังมีพลังได้สู้ต่อได้อยู่ต่อนะคะ กับสามเคล็ดลับในวันนี้นะคะ อยู่อย่างมีความสุขรับโชคเงินค่ะ ข้อที่หนึ่งอยู่กับข้อดีนะคะ อยู่กับข้อดีอยู่ที่นะคะ สิ่งที่ดีโฟกัสสิ่งที่ดีนะคะ แล้วเราก็จะอยู่ได้นะคะ ถ้าเราโฟกัสข้อไม่ดี เราก็จะอยู่กับสังคมอยู่กับคนร่วมผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องไม่ได้นะคะ ทุกคนมีข้อดีในตัวค่ะ ทุกคนมีข้อดีในตัว ทุกคนมีความรู้มีความสามารถ ทุกคนมีความดีในตัวนะคะ เราก็ถ้าเราต้องอยู่นะคะ เราก็มองเห็นความดีของคนคนนั้นให้ได้นะคะ เราจะอยู่ได้นะคะ แต่ถ้า ถ้าถ้าเราต้องเลือกนะคะ ถ้าเราต้องเลือกว่าที่ตรงเนี้ย อ่า มันไม่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะ เราก็ต้อง ต้องเลือกด้วยตัวเราเองค่ะ ว่าจะเดินออกมานะคะ หรือว่าจะอยู่ต่อนะคะ ถ้ามันแบบโหยนะคะ มันเหนื่อย มันท้อ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ ก็ต้องถอยออกมานะคะ ค้นหาเส้นทางใหม่นะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ในการทำงานใหม่ๆนะคะ ให้เกิดขึ้นกับตัวเรา อยู่ที่เราเลือกค่ะ อยู่ที่เราเลือกนะคะ เราใช้ชีวิตในสิ่งที่ที่เราเลือกนะคะ ถ้าเลือกในสิ่งที่ดีเราก็จะมีความสุข ถ้าเลือกในสิ่งที่มีความสุขเราก็จะเจอสิ่งที่ดีนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ทำวันนี้ให้มีความสุขนะคะ ทำวันนี้ให้มีความสุข ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อะไรที่คุณทำแล้วมีความสุขก็เลือกทำสิ่งนั้นนะคะ อะไรที่มันไม่มีความสุขนะคะ ก็ปล่อยวางนะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แก้ไขอะไรได้ก็แก้ไขไป แก้ไขไม่ได้ก็ให้อภัยนะคะ ปล่อยวางนะคะ อะไรที่เรายังไม่ทำไม่เสร็จ นะคะ ยังไม่รู้นะคะ บรรลุเป้าหมายนะคะ ก็ทำให้เต็มที่ เต็มที่หรือยังก็ต้องถามตัวเอง ทำให้เต็มที่แล้วปล่อยวางค่ะ ไปทำเรื่องอื่น ถ้าเราไปเครียดเมื่อไหร่มันจะสำเร็จเมื่อไหร่มันจะได้นะคะ มันยิ่งไกลค่ะ นะคะมันยิ่งไกลมันยิ่งไม่ได้นะถ้าอยากได้สิ่งไหนนะคะไม่ต้องไปสนใจค่ะทำให้เต็มที่แล้วปล่อยวางไปทำกิจกรรมใหม่ไปทำบุญไปทำทานไปทำหน้าที่ของเราอะไรต่อไปที่เราต้องทำนะทำให้ดีที่สุดให้มีความสุขที่สุดนะคะข้อที่สามค่ะยอมรับทุกอย่างไม่แน่นอนนะคะทุกอย่างที่เรามีนะทุกอย่างที่เราเป็นทุกอย่างที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ไม่มีอะไรที่แน่นอนนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรที่ถาวรนะคะแต่ความดีนะคะที่อยู่ในตัวเราที่อยู่ในตัวคุณนะเป็นเรื่องที่อยู่กับตัวคุณถาวรตลอดไปค่ะ สิ่งที่จะติดตัวเราไปได้ก็คือคุณงามความดีก็คือบุญนะคะบุญก็คือนะคะการทำความดีความถูกต้องที่ในชีวิตประจำวันที่เราทำนี่แหละค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องเป็นบุญทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นเสบียงติดตัวเราไปได้ทุกชาติภพนะคะมีกินมีใช้ทั้งชาตินี้นะคะชาติหน้าก็มีกินมีใช้นะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ <coughs> มั่งคั่งนะคะ ก็นะคะทำอะไรก็ <coughs> ยึดมั่นในความดีนะคะให้ความดีมาก่อนเดี๋ยวเงินทองตามมาเองถ้าตั้งต้นนะคะเรื่องเงินนะคะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนโลภแล้วก็เผลอทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะสิ่งดีความดีจะคุ้มครองตัวเรานะคะ คุ้มครองตัวเราให้เจอแต่สิ่งที่ดีเจอเรื่องทุกข์ก็จะทุกข์แป๊บเดียวเจอปัญหาก็จะคิดออกก็จะเจอแป๊บเดียวนะคะแล้วก็เส้นทางนี้ก็จะเจอแต่กัลยาณมิตรนะคะที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ครูหนิงต้องลาไปแล้วนะคะขอให้พี่ๆน้องมีความสุขประสบความสำเร็จนะดังใจปรารถนาคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ คิดว่าจะมีอิสรภาพทางการเงินภายในปีนี้ภายในเดือนนี้ก็ขอให้เกิดขึ้นในเร็ววันขอให้พลังความดีในตัวคุณนะคะจงบังเกิดให้คุณมีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะในชีวิตนะคะครูหนิงก็ลากันไปแล้วแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอให้โชคดีขอให้เงินเข้านะคะทุกอย่างผ่านสบายค่ะโชคดีเงินเข้านะคะทุกอย่างผ่านสบายนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะขอให้มีความสุขทุกวันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะให้ทำความดีทุกวันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคิดถึงความโชคดีนะคะทุกวันนะคะความโชคดีก็จะเกิดขึ้นนะคะกับคุณทุกวันเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ลากันไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีครั้งค่ะโชคดีโชคดีเงินเข้าเงินเข้านะคะ